พสังฆา นุภาเว นะสัทธาโส ทิ ภวันตุเต
สาธุ ลำดับต่อไปขอเรียนเชิญทุกท่านตั้งใจกล่าวคำอธิษฐานจิตตามที่กระผมจะได้กล่าวนำนะครับ สุทินัง วะตะเมธานัง อาสวัคยาวหัง โหตุ ขอผลแห่งทาน ที่ข้าพเจ้าให้ดีแล้วหนอ จงเป็นเครื่องกำจัดอาสวะกิเลส ออกไปจากใจของข้าพเจ้าด้วยเทอญ
เจริญพร ท่านประธานบุญพิธี คุณสาธิต ลีละสุวัฒนกุล ดอกเตอร์จุฑามาศ สุขบันเทิง ดอกเตอร์ นาตยาบุญมาก คุณสมนึก คุณมาริสา สมิทธิพงษ์พาณิชย์ คุณพิมมาดาเงางาม คุณปรัส พันธ์ ชินเพชร คุณสิริเทพามาศ คุณวันเพ็ญเทพามาศ ทันตแพทย์หญิงสุพร ตันตินิรามัย คุณประเสริฐ ป่วนกระโทก คุณอรุณวรกุลทวีโชติ และท่านทานบดี ที่ร่วมบุญผ่านซูม ทั้งในประเทศและต่างประเทศทั่วโลกทุกท่านนะ ก่อนที่จะได้รับพรพระ ขอเรียนเชิญทุกท่านได้หลับตา รวมใจ ตามตรึกระลึกนึกถึงบุญกุศลที่เราตั้งใจ จะเตรียมปัจจัยไทยธรรมมารักษาศีล และถวายภัตตาหารปัจจัยสี่ เป็นสังฆทานในวันนี้กันสักครู่นะ บัณฑิตทั้งหลายในกาลก่อนกล่าวไว้ว่า บุคคลในโลกนี้ ไม่ว่าหญิงหรือชาย ล้วนปรารถนาความสุขความสำเร็จในชีวิต สิ่งเหล่านี้จะเกิดขึ้นได้ เพราะอาศัยการประกอบเหตุที่ถูกวิธี ด้วยการทำทาน รักษาศีล เจริญสมาธิภาวนา ทานที่ให้ด้วยความเลื่อมใส มีศรัทธาตั้งมั่นในพระรัตนตรัย ย่อมเป็นทางมาแห่งโภคทรัพย์สมบัติ เข้าถึงฐานะแห่งความเป็นเศรษฐีมหาเศรษฐี ทั้งในโลกนี้และโลกหน้า ศีลที่ตั้งใจรักษาไม่ให้ด่างพร้อย ย่อมส่งผลให้มีสุขภาพแข็งแรง มีวรรณะผ่องใสเป็นที่ดึงดูดตาดึงดูดใจ ของมหาชน สมาธิภาวนาเมื่อปฏิบัติอยู่เป็นนิจ ย่อมทำให้สมบูรณ์ ด้วยสติและปัญญา ทานศีลภาวนา เมื่อปฏิบัติอยู่เป็นประจำ จะทำให้เกิดดวงบุญ ติดอยู่ที่ศูนย์กลางกายฐานที่เจ็ด ดวงบุญนี้เองคือสิ่งที่อยู่เบื้องหลัง ความสำเร็จ ทั้งมวลในชีวิต บุคคลเข้าถึงฐานะของความเป็นเศรษฐี มหาเศรษฐีได้ ก็ด้วยอำนาจของบุญ บุคคลเข้าถึงความเป็นกษัตริย์พระเจ้าจักรพรรดิได้ ก็ด้วยอำนาจของบุญ แม้กระทั่งการตรัสรู้เป็นพระสัมมาสัมพุทธเจ้าได้ ก็ด้วยอำนาจของบุญ ท่านทานบดีทั้งหลาย ได้ประกอบเหตุอันเป็นเหตุนำความสุขความเจริญ มาสู่ตนเอง อย่างแท้จริง ดังที่พระสัมมาสัมพุทธเจ้าตรัสไว้ว่าการสั่งสมบุญ นำสุขมาให้ คณะสงฆ์ขออนุโมทนาสาธุการ ในจิตอันเป็นกุศลที่ท่านทานบดีทั้งหลาย ได้ตั้งใจมาสั่งสมบุญในวันนี้ พร้อมกันนี้คณะสงฆ์จะได้พร้อมใจกันตั้งจิตอธิษฐาน ขออาราธนาบารมีธรรมแห่งองค์พระสัมมาสัมพุทธเจ้าพระปัจเจกพุทธเจ้าทั้งหลายพระอรหันตเจ้าทั้งปวง ตลอดจนบารมีธรรมของพระเดชพระคุณพระมงคลเทพมุนี หลวงปู่วัดปากน้ำภาษีเจริญผู้ค้นพบวิชาธรรมกาย บารมีธรรมของหลวงพ่อธรรมชโยบารมีธรรมของหลวงพ่อทัตตชีโว บารมีธรรมของคุณยายอาจารย์มหารัตนอุบาสิกาจันทร์ขนนกยูงผู้ให้กำเนิดวัดพระธรรมกาย และมหาทานบารมีศีลบารมีเนกขัมมะบารมี ปัญญาบารมีวิริยะบารมีขันติบารมี สัจจะบารมีอธิษฐานบารมีเมตตาบารมีอุเบกขาบารมี ที่ท่านทานบดีได้สั่งสมอบรมมาดีแล้วจงมาประมวลรวมกันเข้าให้เป็นตบะเดชะพลวะปัจจัย ส่งผลดลบันดาลอภิบาลคุ้มครองปกป้องและรักษา ให้ท่านทานบดีทั้งหลายจงเป็นผู้ปราศจากเสียซึ่ง สัพพทุกข์สัพพโศกสัพพโรคสัพพภัยอุปัทวะอันตรายใดๆอย่าได้มาพ้องผ่าน ให้มีแต่ความสุขความเจริญยิ่งยืนนานในร่มเงาบวรของพระพุทธศาสนา ให้เจริญยิ่งด้วยอายุวรรณะสุขภละปฏิภาณธนสารบริวารสมบัติ อธิษฐานสิ่งใดอันเป็นไปในทางที่ชอบประกอบด้วยกุศล ขอจงสำเร็จผลดังกมลที่มุ่งมา่ปรารถนาไว้ดีแล้ว ตั้งใจไว้ดีแล้วจงทุกประการ อันหนึ่งเมื่อถึงคราวเจริญสมาธิภาวนา ขอให้มีดวงตาเห็นธรรม ได้เข้าถึงพระธรรมกายได้โดยง่ายโดยเร็วพลัน จงทุกท่านทุกประการเทอญ
สา ธุ
ตั้งใจกรวดน้ำอุทิศส่วนกุศลและรับพรพระนะ ยะถาวาริวหาปุราปาริปุเรนติสาคะรัง เอวะเมวะอิโตทินังเปตานังอุปกัปปติ อิชิตังปฏิตังตุมหังคิปเมวะสมิจจตุ สัพเพปุเรนตุสังกปา จันโทปนระโสยถามณิโชติระโส ยถา
สัพพิติโย
วิวาจันตุสัพพโร โค เวนัสตุมาเตภวะตวันตรายโย สุขีทีขายุโกภวะสัพพิติโย วิวาจันตุสัพพโร วินาศตุมาเตภวะตวันตรายโย สุขีทีขายุโกภวะสัพพิติโยวิวาจันตุสัพพโร โคเวนัสตุมาเตภวะตวันตรายโยสุขีทีขายุโกภวะอภิวาทนาสิริสนิจังวุธาปจายโนจัตตารโอธรรมาวัฏันติอายุวันโนสุขัง พลังอายุโท ภระโทจิโรวันนโทปฏิภาณโทสุขาสตาตาเมธาเวสุขังโส อธิกาจติอายุงทาตวะพลังวันนังสุขันจะปฏิปานโตติขายุยาสวาโหติยาตยาตุปปัจจติ ติ รัตนาตยา นุภาเว นรัตนาจยเตชะสะตุกโรกพยาเวราโสกาสัตุจุปัตตวา อเนกา อันตรายาปิเวนัสสันตุอเสสโตชยเสติทนังลาภังโสเจภะกย
งสุขังพลังสิริอายุจวันโนจะโภคังวุติจยตวาสตวาสาจะอายุจะชีวเสติภวันตุเตภวตุสัพพมังคลังราคันตุสัพพเทวตาสัพพพุทธานุภาเวนัสทธาโสติภวันตุเตภวตุสัพพมังคลังราคันตุสัพพเทวตาสัพพธรรมานุภาเวนัสทธาโสติภวันตุเตภวตุสัพพมังคลังราคันตุสัพพเทวตาสัพพสังฆา นุ ภาเว นัสทธาโสติภวันตุเต
สาธุ เรียนเชิญท่านฐานะบดีทุกท่าน ตั้งใจกราบพระอาจารย์และคณะสงฆ์โดยพร้อมเพรียงกันนะครับ กราบ กราบ กราบ
ขอให้บุญรักษาให้ท่านทานบดีทุกท่านมีแต่ความสุขความเจริญให้มีสุขภาพแข็งแรงมีธรรมะสว่างไสว ให้ได้ประสบความสำเร็จในชีวิตในธุรกิจหน้าที่การงานและสิ่งที่พึงปรารถนาจงทุกประการเทอญ
สาธุ สำหรับพิธีถวายภัตตาหารออนไลน์ผ่านซูมในวันนี้ได้เสร็จสิ้นลง
ท่านแน่ทราบนะครับว่าจะกดปุ่มลิฟต์อย่าเพิ่งนะครับไปที่ปุ่มแชทก่อนสำหรับกิจกรรม Zoom นะครับไปที่ปุ่มแชทแล้วก็พิมพ์คำว่าสาธุนะครับซึ่งแปลว่าดีแล้วชอบแล้วประเสริฐแล้วปัตตานุโมทนามัยครับคุณสำเร็จจากการอนุโมทนาบุญเป็นหนึ่งในบุญญกิริยาวัตถุทั้งสิบประการที่ทำให้บุญกุศลนะครับของพวกเราดังนั้นพิมพ์เข้ามานะครับคำว่าสาธุนะครับ
ค่ะ ค่ะ และในช่วงนี้นะคะ เราก็จะได้มาร่วมกันค่ะ อนุโมทนาบุญกับเจ้าภาพนำกล่าวคำถวายในวันนี้ ที่ทุกท่านเนี่ยก็จะได้มีส่วนแห่งบุญนะคะ
ครับ
เริ่มตั้งแต่ประธานนำกล่าวคำถวายหนังสือธรรมะแด่คณะสงฆ์ค่ะ คุณสาธิตลีละสุวัฒนกุล
สาธุครับทุกท่านเดี๋ยวประนมมือขึ้นนะครับเราตั้งใจประกอบบุญญกิริยาเราสังเกตพอกายของเราเนี่ยตั้งใจทำอะไรนะบุญที่เราจะได้เนี่ยความประณีตของใจมันจะเกิดขึ้นดังนั้นอาจประนมมือขึ้นนะครับแล้วก็ตั้งใจอนุโมทนาบุญร่วมกันนะครับ
ค่ะ ค่ะ หลายๆท่านก็ทำเป็นตัวอย่างแล้วนะคะเพราะฉะนั้นเนี่ยพนมมือพร้อมกันก็จะสวยงาม
อืม ครับ
ที่หน้าจอนี่สวยมากเลย
ไง นี่ไง น้อง ไอ คิว ของคุณป้าตุ๊กตาของคุณป้าธนาพรเขาเป็นอะไรครับ
ไม่เป็นป้าแล้วเป็นคุณครู เป็นคุณคร
อ๋อเป็นคุณครูต้องเรียูกว่าคุณครูธนาพรเนาะ เนี่ยประนมมือสวยๆเลยน้อง ไอ คิว นะฮะเป็นตัวอย่างให้กับคุณป้าคุณพ่อคุณแม่ดูด้วย
ค่ะ คนนี้ใส่แว่นมาด้วยน่ารักจังเลยค่ะประธานนำกล่าวถวายรัตนบุปผาบูชาพระมหาธรรมกายเจดีย์
ครับผมหล่อเชียวอ่ะท่านต่อไปครับ
ดรจุฑามาศสุขบันเทิง และดรนาตยาบุญมากค่ะ
อนุโมทนาบุญครับสาธุ
ประธานนำกล่าวถวายผ้าไตรจีวร คุณสมนึก สมิทธิพงษ์พาณิชย์ และคุณมาริสา สมิทธิพงษ์พาณิชย์ค่ะ
อนุโมทนาบุญได้ครับสาธุ
ประธานนำกล่าวถวายข้าวสาร คุณพิมมาดาเงางาม และคุณปรัชพันธ์ชินเพชรค่ะ
สา ธุอนุโมทนาบุญนะครับ
ประธานนำกล่าวถวายยารักษาโรค คุณสิริเทพามาศและคุณวันเพ็ญเทพามาศค่ะ
อนุโมทนาบุญด้วยนะครับสาธ
ปุระธานนำกล่าวถวายปัจจัยสี่ ทันตแพทย์หญิงสุพร ตันตินิรามัยค่ะ
สาธุอนุโมทนาบุญครับ
และประธานนำกล่าวถวายภัตตาหาร คุณประเสริฐป่วนกระโทก และคุณอารุษวรกุลทวีโชติค่ะ
สา ธุอนุโมทนาบุญนะครับโอ้คณะท่านเจ้าภาพบางท่านนะครับที่นำกล่าวก็ยังอยู่กับเรานะครับอย่างเช่นคุณอา
สาธุค่ะ ใช่ค่ะ
คุณอาสุพรเป็นต้นนะครับคณะแพทย์หญิงสุพรก็ยังอยู่กับเราอนุโมทนาบุญด้วยนะครับ
ค่ะ
คุณผู้ชมครับนี่ก็เป็นกิจกรรมดีๆที่พวกเรานะครับสามารถร่วมบุญร่วมแรงร่วมใจกันนะครับโดยเฉพาะช่วงนี้เราสามารถทำหน้าที่เป็นกัลยาณมิตรครับสามารถส่งลิงก์ซูมไปได้
ใช่ค่ะ
ครับไปให้กับคนที่เรารักด้วยนั่นเอง
เนี่ยสะดวกจริงๆนะคะ แชร์ไปเลย ลิงก์ไปเลย สื่อในการทำความดีทุกท่านเนี่ยจะได้มีทิศทั้งหกที่อย่างปลอดภัย
ครับ ถูกต้องอ่าดังนั้นนะครับเดี๋ยวสำหรับกิจกรรมซูมนะครับเราเน้นย้ำกันทุกวันนะครับเดี๋ยวปรากฏบนหน้าจอตอนนี้ได้เลยห้องแรกครับเป็นห้องของสาธุชนทั่วไปสามารถ
ค่ะ
capture หน้าจอ
ค่ะ
แล้วก็กดแชร์ได้เลยนะครับตามที่อยู่ในหน้าจอขณะนี้ให้เวลาแค่ห้าวินาทีครับห้า
อืม
สี่ สาม
ใจร้ายจัง
สอง หนึ่งไม่ใจร้ายครับใจดีครับให้รีบ capture หน้าจอเพราะวันนี้โอ้โหเรามีข่าวสารงานบุญที่อยากจะประชาสัมพันธ์เยอะแยะมากมายเลย
ค่ะ
ต่อไปห้องที่สองครับรับชมกิจกรรมภาพชัดชิดติดเวทีสนทนาใกล้ชิดพิธีกรเป็นห้องตัวสำรองของใครไม่รู้แต่เป็นตัวจริงของรณกรตลอดไปนะฮะ
ค่ะ
ห้องสำนักสื่อ ดี เอ็ม ซี นะครับ capture หน้าจอตอนนี้ได้เลยให้เวลาห้าวินาทีครับห้า สี่ สาม สอง หนึ่งอ่าแล้วเดี๋ยวก็กดแชร์นะครับให้กับคนที่เรารัก
เหมือนลุ้นชิงรางวัลเลยนะ
เออนั่นน่ะสิอ่ะ
ค่ะ นี่วันนี้ครูติ๊กมาอยู่ห้องกลางเมื่อวานครูติ๊กอยู่ห้องสำนักสื่อ
ครับผม ครับผม
ค่ะ และก็ ทุกๆท่านนะคะ ก็สามารถสอบถามรายละเอียดค่ะ ในการร่วมบุญหรือว่ามาร่วมเป็นเจ้าภาพในการ สั่งสมบุญในแต่ละวันได้นะคะ ที่หมายเลขโทรศัพท์ ศูนย์ แปด เจ็ด หก ห้า ห้า หก สอง สี่ สอง และ ศูนย์ แปด สี่ สอง สาม หก เก้า เก้า ห้า หนึ่ง รวมถึงร่วมบุญค่ะ ผ่านระบบออนไลน์ที่จะได้ใบอนุโมทนาบัตรออกมาแล้วก็เซฟให้ปลื้มกันทุกท่านเลยที่
อืม ครับ
โดเนท ดอท ดี เค ซี เมน ดอท โอ อาร์ จี หรือว่าท่านใดสะดวกค่ะ โอนผ่านบัญชีธนาคารกรุงไทย สาขาตลาดไทย ชื่อบัญชี วัดพระธรรมกายเลขที่บัญชี หนึ่ง ห้า สอง หนึ่ง สอง ศูนย์ สองศูนย์แปดเจ็ด ค่ะ
ครับผมแล้วก็ท่านใดมีปัญหานะครับในการใช้ Donate ออนไลน์สามารถแอดไลน์ ไอ ดี ได้เลยนะครับ
ค่ะ
at donate ออนไลน์ตอนนี้มีอีกหนึ่งก้าวอีกหนึ่งขั้นของป้าประทีปจิตเกิดนะครับพี่ตุ๊กตา
เป็นยังไงคะ
คืออยากเล่าให้ฟังเพราะว่าตอนนี้เนี่ยเดี๋ยวภาพต่อไปนะครับเป็นภาพใบอนุโมทนาบัตรที่ป้าประทีปเนี่ยส่งให้เมื่อเช้า
ค่ะ
แล้วเล่าให้หลานฟังด้วยความปลื้มใจเลยนะบอกอุ้ยหลานตอนนี้ป้าทำหน้าที่เป็นเหรัญญิกของที่วัดได้แล้วนะ
อุสาธุ
คือตอนนี้เพื่อนๆของป้าในบริษัทเนี่ยครับก็ส่งบอกว่าเนี่ยช่วยทำให้หน่อย
อ๋อ
ช่วยออกใบโมทนาบุญให้หน่อยกลายเป็นว่าตอนนี้ป้าเนี่ยได้บุญอีกหนึ่งบุญคือวยาวัจมัยนะบุญสำเร็จจากการขวนขวายกิจการงานที่ชอบก็ทำหน้าที่เป็นเหรัญญิกในช่วงโควิด
อ๋อ
สิบเก้าที่เราต้องห่างกัน
โอ้ ไม่ธรรมดาจริงๆ
ไกลกันนะเออดังนั้นก็อยากเรียนเชิญนะครับทุกท่านเราสามารถทำหน้าที่ร่วมกันได้แล้วก็เข้าไปเรียนรู้นะครับใน Donate ออนไลน์นะครับแอดไลน์ ไอ ดี ได้เลย at Donate ออนไลน์นั่นเองครับ
ใช่ค่ะก็จะมีการถามตอบในนั้นนะคะถ้าเราติดข้อสงสัยตรงไหนก็จะมี
ถูกต้อง
แอดมินนะคะที่จะช่วยตอบข้อสงสัยให้นะคะ
เดี๋ยวสแกนคิว อาร์ Code ตอนนี้ได้เลยนะฮะเดี๋ยวค้างหน้าจอนี้เอาไว้นะครับคุณผู้ชมที่ร่วมกิจกรรมเอาไม่นับไม่นับปล่อยเอาไว้ครับ
ไม่ต้องนับนะ เดี๋ยวถ่ายไม่ทันค่ะ
ให้สแกน คิว อาร์ Code นะครับวิธีการสแกน คิว อาร์ Code ง่ายๆไปที่ปุ่มเพิ่มเพื่อนของเราใน ไลน์ Application นะครับ
ค่ะ
แล้วทีนี้จะมีให้เลือกสองอันคือ add จาก ไลน์ ไอ ดี
ค่ะ
กับ add ด้วย คิว อาร์ Code ครับที่เราเลือกตรง คิว อาร์ Code เพิ่มเพื่อนด้วย คิว อาร์ Code เราก็จะได้เป็นเพื่อนกันใน Donate ออนไลน์ตรงนี้จะมีทีมงานนะครับที่จะอธิบายเลยว่าเราติดขัดตรงไหนใช้ระบบ Android ต้องทำอย่างไรใช้ระบบ
ค่ะ
iOS ของ iPhone หรือว่า Apple เนี่ยทำอย่างไรเข้าไปสอบถามกันได้นั่นเองครับ
ค่ะ เนี่ยสะดวกจริงๆค่ะแค่ปลายนิ้วนะคะไม่ว่าจะอยู่ที่ไหนโลกไร้พรมแดนจริงๆค่ะเอาละค่ะในช่วงนี้นะคะก็ขอเรียนเชิญทุกท่านร่วมบุญถวายข้าวสารอาหารแห้งแด่พระภิกษุสงฆ์วัดพระธรรมกายจังหวัดปทุมธานีค่ะโดยในช่วงนี้นะคะก็ขอเน้นเป็นบะหมี่สำเร็จรูปแบบคัพอาหารกระป๋องทุกประเภทแล้วก็วัตถุดิบประกอบอาหารทุกประเภทเช่นกันค่ะเพื่อสะดวกที่จะนำไปใช้งานแนวทางในการร่วมถวายมีอยู่ด้วยกันถึงสามแนวทางนะคะแต่ว่าแนวทางที่หนึ่งแนวทางที่สองเนี่ยถ้าไม่สะดวกจริงๆก็เอาแนวทางที่สามดีกว่านะคะแต่ว่าก็จะอ่านรายละเอียดให้ฟังว่าแนวทางที่หนึ่งค่ะสามารถนำมาถวายด้วยตัวเองได้ทุกวันที่ศาลามหาทานบารมี
ครับ ครับ อืม ครับ
โรงครัวเจ็ดสิบเอ็ดปีวัดพระธรรมกาย
อันนี้รอให้สถานการณ์ดีขึ้นก่อนนะฮะแต่ว่าวิธีที่สองเนี่ยเราเน้นย้ำแล้วก็อยากเชิญชวนเลยฮะใช้วิธีที่สองดีที่สุด
ค่ะ จัดส่งผ่านบริษัทขนส่งต่างๆตามช่องทางที่ท่านสะดวกมาที่พระนิวัฒน์ยติวัฒโนศาลามหาทานบารมีโรงครัวเจ็ดสิบเอ็ดปีวัดพระธรรมกาย ยี่สิบสามทับสอง ตำบลคลองสาม อำเภอคลองหลวง จังหวัดปทุมธานี หนึ่งสองหนึ่งสองศูนย์ ค่ะและ
ครับ
แนวทางที่สามนะคะอันนี้ก็เรียกได้ว่าเป็นแก้วสารพัดนึกเลยนะถวายปัจจัยเนี่ยสะดวกที่สุดนะเพราะตัวตัวคุณครูเองเนี่ยก็ทำแบบนี้เหมือนกันร่วมบุญออนไลน์ค่ะชื่อบัญชีวัดพระธรรมกายเลขที่บัญชี
ครับ ครับคุณครู ครับ
หนึ่งห้าส อง หนึ่ง สอง ศูนย์ สอง ศูนย์ แปด เจ็ด ธนาคารกรุงไทยสาขาตลาดไทย หรือเข้านี่เลยค่ะ โดเนท ดอท ดี เค ซี เมน ดอท โอ อาร์ จี ที่ป้าประทีปเนี่ยเป็นเหรัญญิกทำให้ทุกคน
คือเดี๋ยวจะเล่าให้ฟังต่อไปนะครับว่าตอนเมื่อเช้ารณกรเข้าไปทำบุญทุกวันนะครับมีอีกหนึ่งบุญที่ตอนนี้เพิ่งปรากฏเป็นบุญเฉพาะกาลนะครับเรียกว่าบุญวิสาขประทีป
ค่ะ ค่ะ อืม
มาแล้วนะครับในเว็บไซต์นี้เลย โดเนท ดอท ดี เค ซี เมน ดอท โอ อาร์ จี ทีมงานถ้าขึ้นภาพให้ได้นะครับช่วงนี้ขึ้นภาพได้เลยนะครับ
ค่ะ
เป็นบุญวิสาขประทีปรู้สึกจะเป็นบุญที่ห้าในช่องสีชมพูดังนั้นท่านใดที่ร่วมบุญผ่านระบบบริจาคออนไลน์แล้วนะครับก็สามารถร่วมบุญได้สำหรับวิสาขประทีปนั่นเอง
อืม อ๋อ นี่แหละค่ะ
ส่วนบุญที่ช่วงนี้หลายท่านบอกว่า เวลาหนึ่งทุ่มตรง
ค่ะ
นึกถึงพระมหาธรรมกายเจดีย์พระมหาเจดีย์พระพุทธเจ้าล้านพระองค์ได้เห็นภาพแล้วเนี่ยก็ได้เห็นมีการแชร์ในโลกโซเชียลมีเดียที่ณเบื้องหน้าของพระมหาธรรมกายเจดีย์พระมหาเจดีย์พระพุทธเจ้าล้านพระองค์ตอนนี้ปรากฏ
ค่ะ
รัตนบุปผาบูชาพระมหาธรรมกายเจดีย์
สวยมากนะคะ
ครับเดี๋ยวทีมงานขึ้นภาพทันไม่เอ่ยนะครับถ้าขึ้นภาพทันนะครับก็เดี๋ยวให้ชมภาพเป็นภาพจากมีความสุขอยู่ในกลางโดยคุณสุชาดาเพียรปัญญายิ่งนะครับ
เดี๋ยว ภาพสวยๆแล้วเห็นภาพสวยๆแล้วอย่าลืมทำบุญค่ะมัวแต่ปลื้มอยู่กับภาพสวยๆก็ต้องทำบุญเพราะว่าบุญของตัวที่เราทำนี่แหละค่ะจะติดตัวเราไปข้ามภพข้ามชาติเลยค่ะ
อืม ครับก็อยากเรียนเชิญนะครับทุกเวลา สิบเก้านาฬิกานะครับ
มาแล้วนี่ไง
หน้าภาพนี้นะฮะ
ค่ะ
นี่นะครับคือบุญรัตนบุปผาบูชาพระมหาธรรมกายเจดีย์พระมหาเจดีย์พระพุทธเจ้าล้านพระองค์แม้ว่าตัวเราจะอยู่ไกลไม่สามารถมาที่วัดพระธรรมกายได้แต่บุญก็เกิดขึ้นตลอดเวลานะที่สิ่งเหล่านี้เนี่ยยังปรากฏอยู่ณเบื้องหน้าของพระเจดีย์เพราะว่าเป็นบุญที่บูชาพระสัมมาสัมพุทธเจ้าขนาดหญิงแก่จัณฑาลในสมัยครั้งพุทธกาลแค่ประนมมือไหว้พระพุทธเจ้าด้วยจิตที่เลื่อมใส
ค่ะ ค่ะ
บุญนี้ยังปิดประตูนรกเปิดประตูสวรรค์ไปสู่สวรรค์ชั้นดาวดึงส์
นั่นไง
แต่นี่เราบูชาพระพุทธเจ้าด้วยดอกไม้ซึ่งเป็นของไทยธรรมที่เราได้ตั้งใจบูชาร่วมกัน ก็จะทำส่งผลบุญนี้นะฮะทำให้เรานั้นใจก่อเกี่ยวกับพระมหาธรรมกายเจดีย์
ค่ะ
พระมหาเจดีย์พระพุทธเจ้าหลังพระองค์นั่นเอง
นี่แหละค่ะ เมื่อบุญได้ช่องนะคะ บาปอกุศลที่จะเข้ามาก็เข้ามาไม่ ปลอดภัยแล้วก็ห่างไกลจากโรคร้ายโรคโรคภัยจากโควิดเลยแหละ สั่งสมบุญกันอย่างเต็มที่อ่ะต่อไปค่ะ เย็น